สวัสดี FC ออนตี้ทุกคนนะครับเข้ามาอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยวันนี้เรามาจุดธูปปู่ฟันหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ตอนนี้เราไลฟ์สดก็เวลานะครับ 3 ทุ่ม 18 นาทีนะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วอาจารย์ขอคนละ2แชร์เพื่อให้คนลำบากอยู่ได้มาเห็นคลิปนี้นะครับอ่ะ ไปดูออมสินก่อนอ่ะแคปออมสินกันเลยครับ อ่ะอันนี้ออมสินนะอ่านนะครับออมสินนะไม่ใช่รัฐบาลไทยนะแต่เอาไปซื้อสลับได้อะออมสินแคปแล้วบอกอาจารย์ว่าแคปแล้วค่ะสวัสดีพี่แดงครับสวัสดีพี่แดงครับ ดูทุกช็อตค่ะทุกไลฟ์เยอรมันค่ะอาจารย์พี่แดงชุติมาสวัสดีครับเจ้ามือรอเลขอก็อั้นค่ะ เรามี ทุกคนต้องรีบซื้อนะ ตอนนี้อาจารย์ดูเลขธูปปู่เรามันยังไม่อั้นนะครับสวัสดี 5,000 คนนะครับโอ้โหวันนี้คนดูจะถึง 5,000 แล้ว ขอบคุณนะครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ 5,000 คนก็แชร์ให้อาจารย์หน่อยนะแคปแล้วยังครับแคปหรือยังออมสินนะออมสินนะอันเนี้ยแต่มันชอบสลับกับไทยนะ พี่ลุงสิแคปเป็นยังเจ้าอยู่ในกลุ่มข่อย <laughs> ถุง5 บาทพอค่ากับข้าวใช่ครับถ้าพวกนอยพวกลาวน่ะ5 บาท 10 บาทค่าปลาทูพอใครทุนเยอะก็ค่อยเล่นเยอะ พอลงในกลุ่มวีแล้วก็เข้ามาดูอีกคือเก่าพี่พีทล้อมพลอยขอบพระคุณมากครับ FC กลุ่มวีก็เยอะขอบคุณนะครับ เหม็นมากๆในฝันคนตายมีเลข0ครับพี่ทิพวรรณ แคปแล้วนะออมสิน จะ5มา ซึ่ง อาจารย์เปิดสูตรเลขขึ้นมา ซึ่งงวดนี้เลขที่เด่นนะครับ ทุกคน ได้น้อย20จ้าอ่ะออมสินขอบคุณค่ะซึ่งเลขที่เด่นงวดนี้อาจารย์พูดจาก ใจเลยจะมีเลข1มีเลข7แล้วก็มีเลข3เลขที่เด่นนะครับเลขที่เด่นนะ นะเลขที่เด่นนะครับเด่นงวดนี้นะครับเด่น ก็จะมีเลข0มีเลข1มีเลข7มีเลข3 อ่ะนะ คนดูเยอะมากครับพรุ่งนี้ปังแน่นอนนะครับคนดู 5,100 แล้วนะครับโอ้โหสุดยอดครับอ่ะเลขที่เด่นนะครับ เห็นเนาะทุกคน อ่ะเลขที่เด่นก็จะมีเลข0มีเลข1ออนอตเจิมรถให้วันนั้นออกจริงๆ8501สาธุครับพี่นิตยานะครับออก18เนาะวันที่เจิมมาออก18แล้วก็ ออก ก็ออก85ด้วยงวดต่อมาพี่นิตยาได้ตามไหมเพราะว่าผมบอกว่ามันจะออก85เห็นไหมออกเม็ดเดียวเลย85มัน3ตัวคุณบอกฮึ3ตัวออกอย่าง285เกือบ3ตัวเนี่ย เลขที่เด่นเราสามารถเอาเลข0 1 7 3เนี่ยไปวินกันได้เลยเอาไปวินใส่กันได้เลยนะครับเนี่ยถ้าไปวินก็จะมี01 07 03 17 13 73เนี่ย ถ้าไปวินก็จะมี01 07 03 17 13 73เนี่ย เห็นไหม อันนี้คือเลขที่เด่น ไม่แน่นะเลขตัวเดิม เนี่ยอันนี้เลขที่เด่น ทุกคนมีในใจไหม มีในใจไหม เนี่ย4ตัวนี้เอาวินกันได้เนี่ยมีในใจไหม รัฐบาลแคปไม่ทันยังไม่ได้ให้แคปนะครับอันนี้ชอบให้ดูเอาให้ดูเฉยๆ เนี่ย ที่อั้นแล้วก็จะมีตัวฟันเราเลย71อั้น นอกนั้นไม่อั้น ขอบคุณพิทัศนีดาว50ดวง103สามารถเอาไปใส่กันได้นะครับเนี่ย4ตัวนี้สามารถแปลงเป็นเลข3ตัวได้เลย จะเป็น173 103 1 1อะไรก็พิมพ์ไปนะมันหลายตัวอาจารย์ก็งง 703เนี่ยมันได้หมดนะเนี่ย อันนี้เอาให้ดูนะ นี่คือเลขเด่นนะครับถ้ามีในใจ จัดได้เลยนะ ออกวันพระด้วยใช่ครับถ้าออกวันพระเนี่ยไม่เบิ้ลก็หาม แต่ศูนย์เนี่ย ศูนย์นี่ยังอยู่ ศูนย์นี่ยังอยู่เลยศูนย์ยังอยู่ หนึ่งก็เด่นมากถ้ามันออก10นี่ มันก็เคยออกนะ10น่ะ10กับ70นี่ตัวเดียวกัน แต่ทำไมอาจารย์ชอบ71งวดที่แล้วอาจารย์ให้อะไร เอ้า FC ตัวยงงวดก่อนอาจารย์ให้อะไร งวดก่อนอาจารย์ฟัน71เม็ดเดียวมันออก70งวดนี้อาจารย์กลัวมันย้อนหลังอาจารย์ก็เลยชอบเลข7117เข้าใจไหม แต่มันมาอั้นแต่ไม่เป็นไรผมซื้อไปก่อนแล้วไปหาลอตเตอรี่นี่ไม่มีเลย71ก็เลยกลัวมันย้อนหลังงวดก่อนอาจารย์ให้712กับ771จำได้ไหม งวดก่อนอาจารย์ให้771กับ712อ้าว ตามครับทุกคนตามเลข3ตัว771กับ712ตามได้เลย นะมันอาจจะออกแปลกๆก็ได้ มันอั้น2ตัวเราไม่เล่นเราเล่น3ตัวมันไม่อั้น จบ ถือเลข3ตัวเอาเฮ้า2ตัวมันบ่ถือดอกมันอั้นแม่นบ่มา ก็ เลข3ตัวที่เด่นขอบคุณ 5,500 คนนะครับ อ๋อบอกว่า7มาล้านใช่ครับงวดก่อน7มาล้านตรงป้ายทะเบียนเลยครับเอาชุดนี้ไปจับ11370เนี่ย เอาพวกนี้ไปวินกัน3ตัวได้นะครับอันนี้ใครเข้าใจก็ค่อยไปวิเคราะห์เนี่ย ในเลข5ตัวนี้เอาวินกันได้เลยจะมี3ตัวนะครับ1370ป้ายทะเบียนรถผมเลยนะ บ้านเลขที่เลยค่ะ712เนี่ย มันอาจจะออก117ก็ได้งวดก่อนเราให้711เนี่ยอาจารย์ชอบมากเลย370ก็ได้เห็นไหม103ก็ได้107ก็ได้เนี่ยมีหมดนะ เนี่ยในชุดนี้เนี่ยมันวินกันได้ เลยถ้าเอา0ใส่ ก็จะเป็น107เนี่ย ถ้าเอาตามหลักเลยนะครับ113ชอบตัวไหนก็จัดนะอาจารย์เขียนให้ดูอันนี้เขียนให้ดูอ่ะ รถถูกชนวันนี้9131เลข113นี่ก็สวยนะทุกคน มันน่าจะออกแปลกๆนะงวดก่อนมันยังออกแปลกๆเลย
เคยออก13เลขบ่เคยออก13ออก31
ก็เอาไปประกอบนะเดี๋ยวทีนี้อาจารย์ก็จะเอาตัวที่ชอบขึ้นมาให้นะครับแต่ว่า ชุดเมื่อกี้ก็เอาไปวิเคราะห์ให้เอาไปจับกับเลขที่เราคิดว่ามันจะมานี่อาจารย์คำนวณจากสูตร ที่ศึกษาเล่าเรียนมานะครับ5 ปีนะ ไว้ก็แคปนะ ก็เลขที่อาจารย์เสริมไปก็เป็นพวก113เป็น103เป็น117อะไรพวกนั้นเพราะว่ากลัวเลขย้อนหลังอ่ะ มาแคปชุดนี้ครับในห้อง VP อ่ะ แคปครับ อันนี้อาจารย์คัดมานะติวเข้มพรุ่งนี้สอบค่ะตั้งใจฟังนะนักเรียนนะเดี๋ยวสอบตกนะครับ อย่าลืมธูปปู่711ติดไว้นะครับผมกราบละ จ้ะเลขดับงวดนี้เป็น9กับ5อาจารย์ฟันเลย95เป็นเลขดับ ถ้ามันมาล่ะมาก็ไม่ดับไงแต่อาจารย์ฟันว่าไม่น่ามานะฮะ9กับ5ไม่น่ามาบนนะ ฟันดับบน59ครับพรุ่งนี้สีส้มสีขาวสีดำได้หมด จริงๆวันพุธเนี่ยเขียวเหนียวซับได้นะครับ แต่ที่ใส่ส้มมันเป็นวันพระไง สีดำนี่คืออาจารย์ เชื่อในบารมีปู่องค์ดำ มีในเบอร์ทองจัดเลยครับพี่ธัญมนนะ แคปหรือยังฝันว่าคลอดลูกผู้หญิงค่ะ เลข1เลข2มีแน่นอนนะครับอ่ะ พร้อม 1 2 3ธูปปู่นะครับแล้วก็จะไปขอขมากรรมนะครับ การฝันว่าคลอดลูกนะครับเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยไม่ว่าจะฝันใดทั้งสิ้นนะครับไม่ว่า จะฝันได้ลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงนะครับก็คือจะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าการมีลูกนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จะแลกมากับความลำบากด้วยนะครับในช่วงนี้ก็จะประมาณว่ามีเงินเท่าไหร่เนี่ยก็ใช้ไปหมดไหมเก็บเงินบ่ค่อยอยู่แล้วช่วงนี้ก็ต้องมีเหตุจำเป็นที่ต้องได้ใช้แต่ว่าก็จะได้ของตอบแทนขึ้นมาก็รอเวลาหน่อยนะครับถ้าเอาตามไม่เอาเป็นหวยนะ ปู845ไปซื้อรถตัดเลนน้ำ